สวัสดีค่ะ พบกับ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Suppanuch จะมาชวนทำข้าวต้มมัดใบเตยค่ะ เป็นไส้เผือกนะคะ มีความหอมของใบเตยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ใบตองมาห่อด้วยนะคะ เพราะถ้าใครที่อยู่ต่างแดนแล้วใบตองหายากและมีราคาแพงนะคะ เราสามารถใช้กระดาษอบค่ะมาแทนได้เลยข้าวต้มมัดนี้นะคะ จะมีรสชาติที่เหนียวนุ่มอร่อย แม้ข้ามคืนแช่ในตู้เย็นไว้ก็ยังนุ่มค่ะ มาชมขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ เราจะนำข้าวเหนียวนะคะจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดข้าวเหนียวนะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วใส่น้ำลงไปให้ท่วมข้าวเหนียว แล้วทำการคนข้าวเหนียวสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ พักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ มาทำน้ำใบเตยกันค่ะ เลือกใบเตยที่มีสีเข้มแบบนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดใช้ใบเตยจำนวน หก ใบค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้กะทิ สองร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ เราจะปั่นใบเตยกับน้ำกะทิเข้าด้วยกันค่ะ ใส่ใบเตยลงในโถปั่นนะคะ เติมน้ำกะทิลงไปแค่เล็กน้อยค่ะ แค่พอปั่นได้ จากนั้นเราก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำกะทิและเติมใบเตยลงไปนะคะ ไม่ต้องทำหมดค่ะ เพราะว่าจะปั่นลำบาก จากนั้นเราก็ปั่นทั้งหมดเข้าด้วยกันให้เนียนละเอียดแบบนี้ เมื่อเนียนละเอียดดีแล้วนะคะ เราจะมาทำการกรองกลับเข้าไปในถ้วยกะทิเหมือนเดิมค่ะ พยายามคั้นนะคะ ให้ได้น้ำใบเตยออกมามากที่สุดเท่าจะทำได้ค่ะ ในการทำน้ำใบเตยนะคะ เราจะเลือกใบเตยที่มีความแก่พอสมควรค่ะ แล้วก็มีสีที่เข้ม เราจะได้น้ำกะทิที่มีกลิ่นหอมและสีที่สวยงามแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราแช่ข้าวเหนียวไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาคนอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ที่นึ่งนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเลยค่ะ ตั้งน้ำในหม้อให้เดือดนะคะ เราจะนึ่งข้าวเหนียวเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ นึ่งจนข้าวเหนียวสุกค่ะ เมื่อข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ เราจะมาทำการผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิกันเลยค่ะ เราจะเทน้ำกะทิใบเตยนะคะ ลงในหม้อค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเกลือค่ะ จำนวน สี่ กรัม จะทำการคนน้ำกะทิใบเตย เกลือและน้ำตาลให้ละลายเข้ากันแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเหนียวลงไปผัดกับน้ำกะทิใบเตยค่ะ จะใช้ไฟกลางนะคะในการผัดค่ะ ค่อยๆคนให้ข้าวเหนียวแตกเม็ดจากกันนะคะ แล้วก็ให้ข้าวเหนียวดูดซึมน้ำกะทิกับใบเตยค่ะ มันคนอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ผัดจนกระทั่งน้ำกะทิเริ่มแห้งเลยค่ะ เมื่อผัดจนกระทั่งน้ำกะทิแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการตักขึ้นแล้วก็พักให้เย็นเลยค่ะ ระหว่างรอข้าวเหนียวเย็นตัวลงนะคะ เราจะมาทำการตัดกระดาษอบให้เป็นชิ้นละ ยี่สิบ เซนติเมตรคูณยี่สิบ เซนติเมตรกันค่ะ ตัดกระดาษทั้งหมดจำนวน สิบสอง แผ่นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เชือกค่ะ ตัดเชือกให้มีความยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร ใช้เชือกจำนวน สิบสอง เส้นเช่นกันค่ะ เมื่อข้าวเหนียวเย็นตัวดีแล้วนะคะ จะแบ่งข้าวเหนียวเป็น สิบสอง ส่วนค่ะ แล้วก็จะใช้ถั่วดำต้มสุกนะคะจำนวน สองร้อย กรัม พร้อมด้วยเผือกกวนจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ Suppanuch จะวางลิงก์การทำเผือกกวนไว้ด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นทำการห่อกันเลยค่ะ ตักถั่วดำต้มสุกนะคะ วางลงในกระดาษอบค่ะ จากนั้นเราก็ตามมาด้วยข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เราแบ่งไว้ สิบสอง ส่วน เราก็จะแบ่งแต่ละส่วนออกมาอย่างละครึ่ง วางลงไปก่อน จากนั้นตามด้วยเผือกกวน แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวอีกครั้ง ปิดท้ายด้วยถั่วดำค่ะ แล้วก็จะทำการห่อทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะ เมื่อทำข้าวต้มเสร็จแล้วทั้ง สิบสอง ชิ้นนะคะ เราจะทำการนำข้าวต้มมาประกบคู่กันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเชือกมามัดทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะ ต้องระวังในการมัดนะคะ อย่ามัดให้แน่นจนเกินไปค่ะ เพราะข้าวต้มอาจจะปริได้ในขณะนึ่งค่ะ เมื่อมัดจนเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะได้ข้าวต้มมัดทั้งหมด หก มัดค่ะ จากนั้นเราจะทำการนึ่งกันเลย นำข้าวต้มลงนึ่งนะคะ เรียงแบบนี้เลยค่ะ เรียงเป็นทางตรงขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะนึ่งเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ในการนึ่งที่เราใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ ก็เป็นเพราะว่าข้าวเหนียวเราได้ทำการนึ่งไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ทำให้ใช้ระยะเวลาในการนึ่งสั้นลงค่ะ สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ข้าวต้มมัดใบเตยไส้เผือกก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ในขณะที่ทำการแกะข้าวต้มมัดใบเตยอยู่นี้นะคะ จะได้กลิ่นใบเตยที่หอมมากๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวข้างในก็สุกจนนุ่มกำลังดีเลยค่ะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย ลองทำตามนะคะ สูตรนี้หวานกำลังดีค่ะ แล้วก็ได้รสชาติของข้าวต้มมัดที่มีความนุ่มเหนียว และมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ